ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น กิจกรรมลุ้นรับรางวัลใหญ่ท้ายแคมเปญรับสิทธิ์ดูบอลฟรีและลุ้นรับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ไถจอรอลุ้นเลยซาแธมป์ตันส่งสัญญาณโรเมโอลาเวียถึงลิเวอร์พูล แฟนบอลลิเวอร์พูลรอลุ้นได้นักเตะคนใหม่ในอีกไม่นานหลังจากซาแธมป์ตันส่งสัญญาณบอกเป็นในเกี่ยวกับโรเมโอลาเวียซาแธมป์ตันไม่ใส่ชื่อโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมอยู่ในทีมชุดออกไปเยือนจิลลิงแฮมในศึกคาราบาวคัพรอบแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับหลังจากเจ้าตัวมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลในเวลานี้ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลยื่นซื้อมิดฟิลด์วัยสิบเก้าปีมาแล้วสามรอบแต่ก็โดนซาแธมป์ตันปฏิเสธหมดโดยรอบล่าสุดยื่นไปที่ สี่สิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ล้านบาทขณะที่นักบุญต้องการได้ค่าตัวลาเวียอย่างน้อยคือ ห้าสิบ ล้านปอนด์และแม้ปฏิเสธไปแล้วถึงสามรอบแต่ก็พร้อมเจรจากับหงแดงต่อไปโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอรอบที่สี่ภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้และคงทำให้ปิดดีลกันได้ในที่สุดหลังจากหงแดงต้องการได้ตัวกองกลางตัวรับคนใหม่มาแทนที่ฟาบินโญที่ย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียนะครับสำหรับลาเวียสร้างชื่อเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่น่าจับตามากที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพนักบุญซาแธมป์ตันในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโดยลงสนามไป สามสิบสี่ เกมในทุกรายการให้กับนักบุญ แมนยูขาดทุนยับดิวแฮร์รี่แม็กควายไปเวสต์แฮม เวสต์แฮมยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วในการสัญญาคว้าตัวแฮร์รี่แม็กควายกองหลังทีมชาติอังกฤษด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ตามการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของเกาะอังกฤษตามราคานี้ถือว่าปีศาจแดงขาดทุนยับเยินจากตอนที่ทุ่มเงิน แปดสิบ ล้านปอนด์เป็นสถิติโลกสำหรับตำแหน่งกองหลังคว้าตัวมาจากเลสเตอร์ซิตี้มาสี่ปีที่แล้วโดยตอนนี้ดีลของเซนเตอร์แบ็กในวัย สามสิบเอ็ด ปีเหลือรายละเอียดสัญญาต่างๆกับส่วนเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะและไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขัดข้องทางนี้เวสต์แฮมทีมแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแสดงความสนใจแม็กควายมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วโดยยื่นข้อเสนอรอบแรก ยี่สิบ ล้านปอนด์ก่อนที่จะถูกปฏิเสธไปจนกระทั่งดีลได้ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ ลูกน้องเก่าโทมัสทูเคิลสนดึงเกปาเฝ้าเสาบาเยิร์น สปอร์ตวันสื่อของเยอรมันตีข่าวโทมัสทูเคิลเล็งจะดึงเกปาอาริสบาลากามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดโดยว่ากันว่ามันมีการเจรจาไปบ้างแล้วด้วยโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอยากดึงเกปาอาริสบาลากาผู้รักษาประตูของเชลซีมาร่วมทัพโดยสัญญาแบบยืมตัวพร้อมมีออปชั่นซื้อขาดตามการรายงานข่าวจากสปอร์ตวันสื่อชื่อดังของเมืองเบียร์เสือใต้กำลังกลุ้มพอตัวกับตำแหน่งในทวารหลังจากที่มีรายงานว่ามานูเอล นอยเออร์มือหนึ่งของทีมยังไม่หายขาดจากอาการขาหักในช่วงเดือนธันวาคมปีก่อนทำให้ต้องอาจพักอีกหลายสัปดาห์ ส่งผลให้ตอนนี้พวกเขาเหลือเพียงสเวนอุนไลส์เป็นตัวเลือกสำหรับการเฝ้าเสานะครับทางนี้สปอร์ตวันเผยว่าทูเคิลร้องขอกับบอร์ดบริหารของบาเยิร์นให้ดึงเกปามาร่วมทีมให้ได้โดยเป็นที่เชื่อกันว่าบาเยิร์นมิวนิกเริ่มเจรจากับตัวแทนของนายด่านชาวสเปนิชและเชลซีไปบ้างแล้วโดยถึงแม้สมัยที่ทูเคิลยังคุมเชลซีอยู่เขานั้นมักจะชอบใช้งานเอดูอาร์เมนดี้เป็นมือหนึ่งมากกว่าแต่ตอนนี้ก็เป็นที่เชื่อกันว่าเกปาอาริสบาลากาจะเป็นคนที่เหมาะสมมาแย่งตำแหน่งกับอุนไรส์ ฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ